นี่ครับ ดูนะครับ ดูความแตกต่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เพียงลูบแล้วก็เช็ดนะครับนี่ครับ นี่ครับ เงาเหมือนเราเอาแก้วนะครับใบหนึ่งมาวางบนผิวรถเลยนะครับนี่ครับ เงาครับดูความแตกต่างเลย ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณภาพน้ำยานะครับเซรามิกครับนี่ครับน้ำเป็นแพแบบนี้นะครับดูนะครับน้ำเป็นแพตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับแตะน้ำยามาครับใช้ครั้งแรกมันต้องเห็นผลเลยนะครับถ้าเช็ดออกครับ นี่ครับเงาเลย เห็นไหมครับ นี่เงาวับเลยเห็นไหมครับ เงาเหมือนแก้วครับเหมือนแก้ววาง นี่ครับเห็นไหมครับใช้ได้กับรถทุกสีนะครับ ชัดเจนครับ นี่ครับลงครั้งแรกเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีคนที่รักรถทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้ครับผมมาแนะนำเพิ่มเติมเลยนะครับเพิ่มเติมครับตัวนี้ขายดีมากนะครับในช่วง2ปีที่ผ่านมาตัวนี้ขายดีสุดๆเลยเดี๋ยววันนี้ครับผมมาแนะนำคนที่ยังไม่รู้จักนะครับผมตัวนี้คือตัวเคลือบครับผมเซรามิกนะครับ coating เซรามิกก็คือเป็นตัวน้ำยาเคลือบสีตัวนี้ต้องบอกว่าตัวที่เงามากเลยนะครับตัวนี้ครับผมจะมาแนะนำนะครับช่วงโปรโมชั่นเลยจากราคาเต็มนะครับ 3,990 นะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งออนไลน์นะครับเหลือเพียง450 บาทลูกค้า450 บาทลูกค้าที่ได้ไปจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับนี่เป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับมีฟองน้ำให้ในตัวเลยนะครับแล้วก็นี่ครับ ผ้าอย่างดีให้ครับผ้าอย่างดีอีกหนึ่งผืนเลยเซตนี้ครับ 3,990 เหลือเพียง450 บาทเก็บเงินหน้าบ้านอยู่ไร่อยู่สวนสามารถส่งได้หมดทั่วประเทศเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ครับผมมารีวิวให้ดูนะครับนี่ครับ เซรามิกตัวนี้นะครับลูกค้าทำเองได้ครับไม่ต้องไปจ่ายนะครับ 7,000 8,000 หรือแม้กระทั่งหมื่นกว่าบาทนะครับตัวนี้ได้เลยนะครับผมการใช้งานง่ายๆครับเพียงแกะออกมา นี่ครับ แกะออกมาเนื้อครีมจะเป็นสีฟ้านะครับแล้วฟองน้ำที่แถมให้นะครับจะเป็นตัวนี้เลยตัวนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับเซรามิกมันเป็น clear coat clear coat หมายถึงว่านี่คือยางมะตอยลูกค้าวิ่งรถไปเจอยางมะตอย นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นคราบยางมะตอยนะครับยางมะตอยแชมพูน้ำจะล้างไม่ออกนี่ครับ ต่อให้แชมพูดีขนาดไหนก็ล้างยางมะตอยไม่ออกนะครับผม ครับผมเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูง่ายๆเลยนะครับตัวนี้เป็น clear coat ดูฟองน้ำก่อนนะครับฟองน้ำจะสะอาดนะครับแล้วเวลาเคลือบง่ายๆเลยรถที่เปียกน้ำอยู่แล้วลูกค้าไม่จำเป็นต้องเช็ดนะครับแตะน้ำยาแค่นี้ครับ ครับผมนี่ครับ นิดเดียวนะครับวนเลยยางมะตอยครับนี่อยู่ยางมะตอยครับ ดูนะครับนี่ครับยางมะตอยครับติดตามท้องถนนมา นี่ครับเห็นไหมครับคราบดำแล้วครับยางมะตอยออกเลยนะครับนี่ครับแล้วเวลาใช้งานง่ายๆครับเพียงวน นี่ครับ หรือลูบอย่างนี้ก็ได้ครับลูบเป็นแนวตรงนะครับลูบเป็นแนวตรงแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ครับลงให้หมดเลยพวกกระจกกระจังหน้าตาไฟล้อแม็กลูกค้าลงได้หมดเลย นี่ครับ ง่ายๆครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูครึ่งหนึ่งนะครับลงแค่ครึ่งเดียวพอ ครับให้ลูกค้าเห็นความแตกต่างว่าตัวน้ำยามันจะเงาใสขนาดไหนครับ ตัวนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งเลยครับเวลาลูกค้าลงไว้เที่ยวนึงนะครับอยู่ได้3เดือนหรือว่า90วัน90วันลงครั้งหนึ่งแต่สำหรับลูกค้าที่รักรถนะครับลงเดือนละครั้งไปเลย ลงเดือนละครั้งหรือว่าลงทุกครั้งหลังล้างรถได้เลยนี่ครับเห็นไหมครับ หลังจากนั้นครับ นี่ครับ เช็ดได้เลยครับไม่ต้องรอครับเช็ดได้เลยนี่ครับ ดูนะครับ ดูความแตกต่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ง่ายๆครับนี่ครับเช็ด นี่ครับเงาแล้วครับผม เห็นไหมครับ ง่ายๆครับเพียงลูบแล้วก็เช็ดนะครับนี่ครับ นี่ครับ เงาเหมือนเราเอาแก้วนะครับใบหนึ่งมาวางบนผิวรถเลยนะครับนี่ครับ เงาครับดูความแตกต่างเลย ครับ ดูความแตกต่าง ครับดูความแตกต่างครับครับผมแต่ตัวน้ำยานะครับไม่ได้เงาได้ใสอย่างเดียวครับมันจะลื่นนะครับลื่นครับลื่นเวลาลูกค้านะครับเคลือบไว้เสร็จนะครับผมเคลือบไว้เสร็จนะครับเวลาไปเจอพวกคราบน้ำคราบโคลน ครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือความแตกต่างครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่คือความแตกต่าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณภาพน้ำยานะครับเซรามิกครับนี่ครับน้ำเป็นแพแบบนี้นะครับดูนะครับน้ำเป็นแพแบบนี้เลย ดูนะครับผม นี่ครับดูนะครับตรงที่น้ำเป็นแพตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับแตะน้ำยามาครับใช้ครั้งแรกมันต้องเห็นผลเลยนะครับ ใช้ครั้งแรกมันต้องเห็นผลเลยดูนะครับ นี่ครับเคลือบไปแค่นั้น นี่ครับ ผ้าเช็ดออกครับ นี่ครับเงาเลย เห็นไหมครับนี่เงาวับเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ เงาเหมือนแก้วครับเหมือนแก้ววาง นี่ครับเห็นไหมครับใช้ได้กับรถทุกสีนะครับ แล้วมาดูรอบน้ำครับ ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับจากเมื่อกี้ครับ นี่ครับ จากเมื่อกี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ชัดเจนครับ นี่ครับลงครั้งแรกเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับ ครับผมใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับนี่ครับ เคลือบเซรามิกของแบรนด์พอสนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ให้ความเงาสูงนะครับผม1กระปุกนะครับ450 บาทแถมผ้าอย่างดีเป็นตัวนี้เลยนะครับเก็บเงินหน้าบ้านครับจัดส่งทั่วประเทศครับใครที่สนใจพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้าที่สละเวลา